ถึงเวลากำหนดไว้ บทแสดงตามหน้าที่ ขอน้อมกล่าวอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้ายา รายงานตัวยา กับปู่ย่าตายายน้องอายสำราญพร ขอเพิ่มบุญพระคุณท่าน ฝากผลงานทางลำเลืองแสดงบทไปน้ำโพ เรียนน้ำพอหมอน้ำคู่ สู่ด้วยใจอันฮักยิ่ง จากเด็กน้อยสิบสามปี เขียนจังหมอลำกะต้องเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีลา อาอายกะลา อยู่ เอาอ้อยอิงกะตันอยู่ บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยองแม่นบ่ ลืม พระคุณ ท่าน สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังลำขอแนะนำตัวชื่อว่าใบเตยจ้า ใบเตยเป็นลูกคนรวยพ่อชื่อประกาศภาคภูมิแม่น่ะชื่อว่าหอมจันทร์ ใบเตยอยากได้หยังก็ต้องได้พ่อแม่ตามใจเบิด ลูกคนรวยไฮโซ นี่มาเธอสิไปหาหล่อน้ำฉันมานี่
ไปแล้วน้องใบเตยเบิ่งหมู่เขาพากันแต่งตัวถ่าแล้วนี่
อืม แม่ป้าสิไปเล่นสปินบอร์ด แม่ป้าอยากเล่นดึงเด้งดึง
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่แต่เป็นยิ่งเด้
อืม
ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนจังซั่นน่ะมันสิปลอดภัยบ่ล่ะใบเตย
โอ้ยสิไปย่านหยังเจ้านี่ ฉันน่ะบ่เคยย่านไผ เห็นตัวน้อยๆจังสีแต่ใจมันใหญ่แท้เด้อ
เดี๋ยวเล่าเนาะ สิไปญาติอีหยังไปกับแม่ป้าซะอย่าง นี่จะไม่ป่าที่จับผู้ได้หลังโคมขืนน่ะนะ
ทีมพระเอก เป็นพระเอก
นี่
ทีมพระเอกพระโท
นี่ผมมาชีวิตของว่าที่
เอ้ยไปไปไป
คนถูกคนยากแม่
<laughs> พระเอกติดคุกติเอาไปพระเอกติดคุก
เออเอ อเนี่ยหลังนี่มีคนอยู่มาเนาะ
ไผล่ะมาส่งเสียงห้องถามคนจนอยากไหล
ดี
หนีลูกไปป่ะ
คือวางสั่น
กูจะอาบน้ำอยู่นะ
อีหลา
เห็นไผ
อีหลา
มึงอะไร
พอดีว่าพอมาตามหา ผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์ อีหลาหูจักผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์บ่
หอมจันทร์ ก็คือแม่ฉัน
ไอ้อ้วน ลูกผมไอ้อ้วน
แม่กระทักดังแบบแม่คือแม่มันน่ะ ลูกคือกระทักอีก
อีหลา
หนังลงสะกอน
อีหลาให้พ่อขอกับแม่หอมจันทร์ได้บ่
อย่ามาบอกกูเฝ้าออกไปออกเลย ไล่มาอีกด่าบ่แล้วจะด่าพวก ซอยแน่
พอแล้ว
เป็นตัว
ไม่เอาลูก ไม่เอาลูก
ข้าที่ขอสุจิตาสามหาเป็นขโมย ขอสู้ร่างโจรคนสามหาว่าตายแท้มึงเป็นขี้ขโมยปะฮะมึงตายซะเถอะ
พี่ปราบพง ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็นเก็บดาบก่อนได้บ่
ขอเถียงจะที่ขามันคืนนี้เหรอ
พวกเขาบ่เป็นขโมยดอก
มันก็เป็นขโมยไม่เป็นผู้ใดกันนะ
หอมจันทร์พ่อสิหูจักเขาอยู่
กูจักแค่ไหนเจ้าไปคบค้าสมาคมกับคนขี้ทุกข์ขี้ยากหารับเปรียบหารับใจ
พี่ หอมขอไปลองคุยกับเขาได้บ่
บ่ได้
ได้บ่จ้าที่รัก เบบี ที่รักจ๋า
โอ้ดีดีตลก
สิตายย้อนคำว่าที่รักเบบีนี่ล่ะ